เอ่อ ซี เอ็ม ไอ ใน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 ความรู้สึกของผม ผมมีความรู้สึกว่าอยากเห็น ซี เอ็ม ไอ เนี่ย ใช้ทรัพยากรของตัวเองเนี่ยไปผลักดันสนับสนุนหรือเกื้อหนุนนะให้เกิดสิ่งที่เราอยากเห็นในตลาดทุน เพราะบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ต้องใช้ทรัพยากรนะครับในการสร้าง foundation หรือจุดเริ่มต้นนะครับ มันอาจจะเกิดจากการศึกษาวิจัยแล้วไปทำมันอาจจะเกิดจากการสิ่งที่เราอยากให้เห็นอยากให้มีอยากให้เกิดแล้วเราก็ให้ทุนไปให้เขาไปเริ่มทำนะครับอันนี้เป็นเป็นบทบาทแรก ทีนี้ในตลาดทุนเนี่ยผมอยากให้ความสำคัญกับตลาดแรกเพราะว่าตลาดแรกเนี่ยจะส่งผลต่อเรื่องของความกินดีอยู่ดีของผู้คนนะครับอย่างน้อยๆนะครับถ้ามีบริษัทที่คุณภาพที่ดีสามารถเข้ามาระดมทุนได้หลากหลายนะครับผลมันก็จะเกิดต่อการจ้างงานหรือระบบเศรษฐกิจนะครับที่ที่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับส่วนตลาดรองเนี่ยทำอย่างไรจะไม่ให้มันเกิดการเก็งกำไรเกินควรหรือว่า search for yield จนเกินกว่าที่เรียกว่าไม่ดู ความเสี่ยงกันเลยนะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ซี เอ็ม ไอ ในฐานะที่เป็นองค์กรสร้างความองค์ความรู้เนี่ยสามารถจะเข้าไปใช้ทรัพยากรตัวเองเนี่ย จัดการให้มันเกิด เป็นที่เป็นทางได้นะครับ ในในบทบาท ที่ผมอยากเห็นอีกอันหนึ่งก็คือว่า หน้าตาของตลาดทุนเราเนี่ยโปรไฟล์ของนักลงทุนก็ดีนะครับหรือสิ่งที่เราอาจจะเคยเข้าใจมาในอดีตเนี่ยปัจจุบันเราอยู่ใน stage ที่เรียกว่า unknown the unknown คือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนหน้าใหม่พฤติกรรมของเขาเหล่านั้นนะครับผมอยากเห็น ซี เอ็ม ไอ เนี่ยให้ความสำคัญกับการ ใช้ Micro Data นะครับเพื่อ Research นะครับวิจัยอย่างน้อยๆเราจะได้เข้าใจ balance sheet คนไทยในทุกระดับในทุกช่วงอายุนะครับว่า balance sheet เขาเป็นอย่างไรและ balance sheet ของเขาเหล่านั้นควรจะแข็งแกร่งควรจะสามารถจะรองรับนะครับ สูงวัยไม่ใช่ภาระนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือบทบาทที่เราอยากเห็น องค์กรที่ มีทรัพยากรไปจัดหาองค์ความรู้หรือสร้างในสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ย ถ้าเป็นภาคธุรกิจคงคงไม่อาจจะเริ่มต้นแบบนั้นได้ ในมุมมองของผมในในอนาคตเนี่ยสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ การร่วมมือของ ซี เอ็ม ไอ ในฐานะที่เป็น เป็นสถาบันนะครับที่มีทรัพยากรไปจัดหาองค์ความรู้หรือสร้างองค์ความรู้เองเนี่ย สามารถที่จะ ไปร่วมงานกับสถาบันวิจัยอื่นๆนะครับเพื่อสร้างองค์ความรู้เป็น Public Good นะครับให้สังคมนะครับเพื่อไอ้ Public Good ตัวเนี้ยจะได้ไปเป็นฐานคิดในการทำนโยบายหรือแก้ไขปัญหาประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะครับที่ถูกที่ถูกทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้ ผู้คนเข้าถึงตลาดทุนได้ง่ายๆนะครับหรือเรื่องง่ายๆอย่างที่เราเราเราตั้งโจทย์กันว่าจะทำอย่างไรให้ตลาดทุนของไทยเนี่ยนะครับสามารถที่จะตลาดรองนะครับซื้อขายได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสามารถเปิดบัญชีได้ง่ายนะครับ Cyber Security สูง ในขณะเดียวกันเนี่ย คนมีเงิน หนึ่งพัน บาทก็สามารถที่จะลงทุนเพื่อชีวิตของตัวเองได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีเงินเยอะแยะอย่างเงี้ยเป็นการสร้างสร้าง Infrastructure หรือสร้าง เขตแดนใหม่นะครับในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ซี เอ็ม ไอ มีศักยภาพที่จะไปทำได้แต่ต้องร่วมมือกับคนอื่นสถาบันวิจัยอื่นนะครับไม่อาจจะทำงานแบบไซโลได้นะครับอาจจะต้องทำงานแบบที่เรียกว่า integrate นะครับหรือ consolidate นะครับกับกับชาวบ้าน สุดท้ายที่ผมอยากเห็นก็คือว่า ความรู้ความเข้าใจ นะครับในพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่หรือ คนที่เป็นหน้าใหม่นะครับที่เข้ามาในตลาดทุนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อ ไอ พี โอ การลงทุนในทรัพย์สินนะครับหรือว่าการซื้อขายลงทุนครับ ทำอย่างไรจะให้คนเขาเหล่านั้นเนี่ย นะครับสามารถจัดพอร์ตหรือจัดการลงทุนเขาเนี่ยตามความเสี่ยง โดยที่เขาเนี่ยนะครับตระหนักได้ไม่ไม่หลับหูหลับตานะครับหรือมีพื้นฐานความรู้ซึ่งอาจจะไม่ได้มาจากตัว ซี เอ็ม ไอ โดยตรงแต่อาจจะมาจากการที่มีคนหรือ อินฟลูเอนเซอร์ที่เขาเคารพนับถือเขาเชื่อใจ แล้วก็ ซี เอ็ม ไอ สามารถทำงานผ่านตรงนั้นได้ในเครือข่ายในโลกของพวกเขาไม่ใช่โลกของพวกเราที่เราไปยัดเยียดให้กับพวกเขา ระบบคิดแบบนี้ครับ เราเราอยากจะหาคำตอบใน unknown the unknown แล้วก็ในโลกที่เราไม่สามารถจะมาพบเห็นต่อหน้าได้บนเงื่อนไขสาธารณสุขในในอีกหลายปีข้างหน้าครับ มีมีสอง point นะครับ point point ที่หนึ่งก็คือว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจ ทำอย่างไรจะให้ ดี เอ็น เอ คำนี้นะครับมันลงไปอยู่กับกับพวกเขาว่าการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงเสมอแต่เป็นความเสี่ยงที่เรารับได้แค่ไหน องค์ความรู้ตรงนี้นะครับที่จะทำไงให้ให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นให้ได้นะครับ อันที่สองก็คือว่า บทบาทของคนที่เป็น regulator เนี่ยนะครับ ในระบบคิดเก่าเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะว่า เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่คอยปกป้องแต่ในโลกยุคใหม่เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องคอยเฝ้าระวังดูห่างๆนะครับและปล่อยให้เขาเนี่ยมีพื้นที่ในการเรียนรู้นะครับเขาเขาต้องเรียนรู้ว่าเทียนน่ะมันร้อนนะครับถ้าเข้าไปใกล้เกินไปเนี่ยมันจะมันจะไหม้มือแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเทียนให้แสงสว่าง ครับนะทำให้เขาเนี่ยสามารถจะมองเห็นอะไรต่างๆในความมืดนะครับการ over protection ก็ดีนะครับการที่เราไม่เข้าใจแล้วไปลิขิตชีวิตของพวกเขาเนี่ยไอ้ไอ้องค์ความรู้ตรงเนี้ยนะครับขีดเส้นมันอยู่ ตรงนั้นครับ มันเป็นเรื่องของการกำหนดบทบาทตำแหน่งแห่งที่ time and space ของ player แต่ละคนไม่มากไม่น้อยเกินไป ผมผมชอบอันนึงนะครับที่ที่ในในหลายประเทศชอบพูดกันคือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดีเนี่ย ต้องเปิดพื้นที่ให้ลูกๆได้เรียนรู้และเติบโตมือเขาต้องรู้จักเปื้อนโคลนเขาต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับแล้วเขาจะเลือกได้เองนะครับถ้าเขาออกนอกแนวไปมากๆไอ้อย่างนั้นน่ะควรจะเข้าไป take action อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่มันจะเกิดสิ่งนี้ได้ เราต้องรู้ก่อนว่าพฤติกรรมของเขาวิธีคิดค่านิยมคุณค่านะครับไม่อาจจะใช้ hard power ไปหักเอาแล้วก็ยัดเยียดได้อีกนะครับมันเป็นเรื่องของการสร้างคุณค่าในชีวิตหรือมุมมองชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะครับ balance sheet ของเขาในวัยนี้กับ balance sheet ของเราในอดีตนะครับในวัยเดียวกันมันคนละแบบ นะครับเพราะฉะนั้น ต้องไม่ทำให้เขาหลุดออกไปในในกรอบที่สร้างความเสียหายนะครับ ผมผมอยากเห็น ซี เอ็ม ไอ เนี่ยสร้างชุดความรู้นะครับที่เข้าถึงได้ นะครับสำหรับคน ทุกวัยนะครับไม่ไม่ใช่สร้างองค์ความรู้ที่ ไม่สามารถจะแปลความเป็นภาษาภาษาผู้คนนะครับที่เข้าใจได้ง่ายๆ อันนี้ผมเชื่อว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคุยกันแล้วก็สื่อสารกันทำความเข้าใจกันบนฐานความรู้ไม่ใช่ความรู้สึกนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจผมคิดว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ใช้ได้ตลอด กับทุกช่วงชั้นวัยทำอย่างไรที่องค์ความรู้จะเข้าไปในลักษณะ lifestyle life stage ของเขาให้ได้ นะครับอันนี้อันนี้คือคือบทบาทที่ที่ สถาบันวิจัยนะครับควรจะมุ่งเน้นในปีสองปีนี้ครับผม ในในปัจจุบันนะครับการทำนโยบายเนี่ย จะเริ่มจากข้อมูลที่เรียกว่า Micro Data นะระดับ Record เราลองจินตนาการนะครับ ถ้าเราสามารถนำเอาข้อมูลนะครับ โดยไม่ไปแตะความเป็นตัวตนนะครับของสถาบันคุ้มครองเงินฝากซึ่งเก็บเรื่องเงินฝาก นะครับเราเห็นพฤติกรรมของผู้คนนะครับที่เครดิตบูโรในฐานะในลักษณะของการก่อหนี้การใช้ชีวิต และเราก็เอาข้อมูลของนักลงทุนที่มีจำนวนเป็นประมาณ สองถึงสาม ล้านรายนะครับที่อยู่ในตลาดต่างๆนะครับของตลาดทุน แล้วสร้างเป็น balance sheet ของคนไทยขึ้นมานะครับ จากการศึกษาในระดับที่เป็นของจริงๆและ time series ยาวๆแล้วก็มีสถาบันการศึกษาสถาบันวิจัยสัก สองถึงสาม แห่งมาร่วมกันนะแล้วเราจะเห็นว่า ภาพของ balance sheet นะครับในแง่การก่อหนี้สินทรัพย์สินเงินฝากเงินลงทุนของเขาทั้งตลาดที่เป็นความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำนะครับ ภายใต้ subject ซึ่งไม่แตะตัวตน ข้อมูลชุดนี้ถ้ายาวพอมากพอลึกพอ นะครับซึ่งซึ่งมีอยู่แล้วในประเทศไทยเรานะครับถ้าเราหลอมรวมมันตรงนั้นได้เนี่ยแล้ว CMRI ให้ทุนในการวิจัยกับนักวิจัยเก่งๆ ครับเราจะสามารถค้นหาความลับหรือคำตอบได้ว่า ทำไมพฤติกรรมของนักลงทุนที่โยกย้ายถ่ายเทความมั่งคั่งของตัวเองจากความเสี่ยงต่ำไปความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงสูงมาความเสี่ยงต่ำในแต่ละช่วงเวลาและเราก็ออกชุดนโยบายที่จะสร้างแรงจูงใจหรือสร้างสภาพแวดล้อมให้เขาไปในทิศทางที่ควรจะเป็น นะครับเช่นคนอายุก่อนสามสิบนะครับควรจะเป็นแบบไหนคนอายุสี่สิบห้าควรจะเป็นแบบไหนคนอายุห้าสิบห้าถึงห้าปีก่อนจะเกษียณควรจะไปแบบไหนนะครับองค์ความรู้แบบนี้มันจะไม่เป็นท่อนๆแต่มันจะเป็นภาพที่เราที่เราเห็นนะครับตัวอย่างมีอยู่แล้วครับตัวอย่างเช่นการแก้ไขปัญหา ฟองสบู่ในตลาดสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ใช้ข้อมูล Microdata การแก้ไขปัญหานะครับ หนี้ครัวเรือนนะครับโดยการออกมาตรการจากทางฝากฝั่งของธนาคารกลางนะครับก็ใช้ข้อมูล Microdata หรือแม้แต่การลงทุนนะครับในพันธบัตรรัฐบาลผ่าน Wallet นะครับซึ่งเป็นหลักต้นทุนน้อยๆแต่เราสามารถเห็นพฤติกรรมของผู้ลงทุนครับ digital footprint เหล่านั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีมากพอนะครับมีลึกพอสามารถดำเนินดำเนินการได้ เพียงแต่ต้องขจัดนะครับความกังวลความไม่เข้าใจในเรื่องการนำข้อมูลมาใช้นะครับโดยไม่ไปกระทบสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลนะครับแล้วเราก็เอา Data หลายๆฐานก้อนนั้นนะมาต่อกันนะครับมาทำให้เป็นทะเลสาบข้อมูลนะครับแล้วก็ เชิญนักวิจัยนะครับมีทุนวิจัยอาจจะมาจาก ซี เอ็ม ไอ นะครับมาช่วยกันขุดค้นหาปัญญานะครับและปัญญาเหล่านั้นนะครับก็ไปสร้างชุดนโยบายที่จะฝ่าวิกฤต นะครับเราเราเรียกลักษณะแบบนี้ว่าปัญญาฝ่าวิกฤตนะครับจากข้อมูลในระดับที่เรียกว่า Micro Data ครับ